สวัสดีครับ ก็กลับมาพ้อกับหนุ่มอุบลคนบ้านทุ่งอีกแล้วครับผม มื้อนี้ว่าสิไปยิงนกครับกับตัวเก่าตัวเดิมครับผม cz452 ครับผม แต่ก่อนสิไปผมมี การแต่งหัวกระสุนมาแนะนำครับผมสำหรับสายล่า สำหรับผู้ที่บ่ฮู้ว่าสิแต่งแนวใดนะครับ ของผมแต่งแบบง่ายๆครับลองเบิ่งนะครับ หัวเดิมๆจะเป็นแนวนี้ครับผม เอานี้นะครับ นี่ครับ แต่งให้เบิ่ง ถูกับพื้นปูนนี่เลยครับ ให้มันตัดหัวมันมุ่นออกนิดเดียวก็พอนะครับ อย่าตัดหลายครับเพราะว่าถ้าตัดหลายมันสิมีผลกับวิถีกระสุนครับ ตัดออกนิดนึงบ่มีปัญหาครับยิง160-80 เมตรสบายๆครับ นี่ครับ นี่ครับแค่นี้ก็ พอแล้วครับง่ายๆวิธีแต่งหัวกระสุนบ่อันตรายกับเจ้าของนำ นี่ครับ แค่นี้ก็พร้อมล่ากันแล้วครับผม ไปกันเลยครับผม ครับผมตอนนี้ก็ ออกมาฮอดทุ่งนาแล้วครับผม ก็จะย่างไปแถวๆนี้แหละครับ เดี๋ยวติดตามกันเบิ่งครับผม ไปเบิ่งตอนได้ยิงกันเลยครับ ครับผมตอนนี้ก็เข้ามาแล้วครับนกเขามีต้นนี้ครับ ระยะ54 เมตรครับผมเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนมาใส่สโคป ครับผมเดี๋ยวจะมาใส่ตัวนี้ ให้เบิ่งกันว่าสิเห็นบ่ ขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ เลยครับ เรียบร้อยครับ นะครับเมื่อกี้ยิงอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมพาไปเก็บครับ ระยะ54 เมตรครับผม ไปกันครับ โอ้บินออกไปแต่ต้นหนึ่ง สวัสดีครับ อยู่เงานี่ครับ ไปเบิ่งกันครับผม ต่อหน้าต่อตาเลยครับมันจะฟาน โอเคครับผม เดี๋ยวเขาใหญ่ตัวนึงครับผม ติดตามตัวต่อไปครับ ครับผมระยะ62 เมตรครับ เบิ่งกันครับ ยิงกากบาทเลยครับ เรียบร้อยครับผม สงสัยถัก ถือข้อครับ ไปเก็บศพครับ ระยะ62 เมตร ปลายตายนะครับ เอา ตกอยู่ในบ่อตายครับ งานไหนต้องมีการซ้ำ ซ้ำระยะ35 เมตรครับ เรียบร้อยครับ เก็บศพครับ บ่ได้ดิ้นครับงวดนี้ โอเคครับผม ไปเบิ่งต้นต่อไปครับผม ระยะ 62 เมตรครับผม อยู่คูเลยครับ 68 เมตรครับ เรียบร้อยครับผม ครับเมื่อกี้อยู่ปลายนี่ครับ ระยะยิงจากนี่เข้าไป 78 เมตรครับ เดี๋ยวพาไปเก็บศพครับผม คงสิพอแล้วครับ อันนี้ได้พอกินได้สี่ตัวละ วันนี้ถือว่าหมานครับ หมานแฮง ยิงถืกบ่อยู่กับตัวหนึ่งครับ ถ้าสั่นก็ได้หา เอา สี่ตัวนี่ก็หมานคักกันแล้วครับ เดี๋ยวเห็นไหมครับ หางจุดกูดเลย ไปครับ เฮากลับบ้าน สำหรับคลิปนี้ก็คงสิพอส่ำนี้แหล้วครับผม สำหรับผู้เพิ่งเข้ามารับชมถ้า มักสไตล์แนวนี้การหากินแบบบ้านๆก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปอีก สำหรับผู้ที่เคยติดตามแหละก็เดี๋ยวเข้ามารับชมกับขอบคุณหลายๆครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ